ดีค่ะหน่วยการเรียนรู้ที่ แปด การป้องกันโรคติดต่อนะคะ มาเรียนเรื่องความหมายการป้องกันการป้องกันโรคติดต่ออะไรบ้าง part หนึ่งความหมายของโรคติดต่อ ปัจจุบันมีโรคเกิดขึ้นมากมายจำแนกได้เป็นสองชนิดโรคติดต่อและโรคไม่ติดต่อโรคติดต่อคือติดต่อถึงกันได้ คือโรคที่เกิดขึ้นกับคนหรือสัตว์และสามารถติดต่อจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่ง จากสัตว์ไปสู่คนได้เช่นโรคไข้หวัดใหญ่ นะสัตว์ไปสู่คน เช่นไข้หวัดใหญ่จากไวรัสไข้เลือดออกนะ จากยุงลายและโรคหัดไวรัสโรคอีสุกอีใส นะทำให้เราเจ็บป่วยได้โรคไม่ติดต่อก็คือโรคที่เกิดขึ้นกับคนหรือสัตว์และไม่สามารถติดต่อถึงบุคคลอื่นได้ก็เรียกโรคไม่ติดต่อเป็นเป็นเฉพาะคนเช่นโรคภูมิแพ้โรคหัวใจโรคมะเร็ง การรู้สาเหตุและอาการของโรคทำให้เราปฏิบัติตนในการป้องกันโรคหรือหลีกเลี่ยงการเกิดโรคได้อย่างถูกวิธีส่งผลให้มีสุขภาพดีไม่เจ็บป่วยบ่อย part สองการป้องกันโรคติดต่อที่สำคัญ การป้องกันโรคติดต่อ สองจุดหนึ่ง โรคไข้หวัดใหญ่เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่เกิดได้กับทุกเพศทุกวัยตั้งแต่เด็กยัน คนสูงวัยไอจามทำให้โรคติดเชื้อโรคแพร่กระจายได้การติดต่อโรคไข้หวัดใหญ่สามารถติดต่อได้โดยการไอหรือจามรดกันการหายใจเอาเชื้อไวรัสที่แพร่กระจายในอากาศเข้าไปการใช้สิ่งของร่วมกับผู้ป่วยโดยเชื้อไวรัสจะปะปนอยู่ในน้ำมูกน้ำลายน้ำตาน้ำเสมหะของผู้ป่วยอาการของโรคไข้หวัดใหญ่จะมีลักษณะคือหนึ่งมีไข้สูงทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ตัวร้อนจัดหนาวสั่นไข้ขึ้นนะสองปวดศีรษะและเวียนศีรษะมากมีอาการปวดตามกระดูกและกล้ามเนื้อตัวสามมีอาการคลื่นไส้อาเจียนสี่ในระยะหลังจะมีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลและเจ็บคออาการไข้หวัดต่างๆจะหายเองภายใน สามถึงสี่ วันหรือไม่เกินหนึ่งสัปดาห์เมื่อเจ็บป่วยเป็นไข้หวัดและมีอาการรุนแรงเช่นมีไข้สูงมากเกินสามวันเจ็บคอไอเกินเจ็ดวันควรรีบมาพบแพทย์เพราะอาจลุกลามกลายเป็นไข้หวัดใหญ่ก็ได้ นะ ถ้าเกินเจ็ดวันควรมาพบแพทย์ละถ้ายังเป็นอยู่การปฏิบัติตนเมื่อป่วยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่ เมื่อสงสัยเป็นไข้หวัดใหญ่หนึ่งเมื่อสงสัยหรือว่ามีอาการของโรคควรให้พ่อแม่ผู้ปกครองพาไปพบแพทย์สองดื่มน้ำสะอาดหรือน้ำต้มสุกไม่ควรดื่มน้ำเย็นสามนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอและห่มผ้าให้ร่างกายอบอุ่นสี่รับประทานอาหารที่มีประโยชน์เช่นผักผลไม้และอาหารที่ย่อยง่ายเช่นข้าวต้มและโจ๊กนะเพื่อไม่ให้อวัยวะย่อยอาหารทำงานหนักการป้องกันและการติดต่อและแพร่กระจายของโรคไข้หวัดหนึ่งไม่ใกล้ชิดหรือคลุกคลีติดกับผู้ป่วยสองไม่ใช้สิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวร่วมกันเช่นผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดตัวแก้วน้ำร่วมกับผู้อื่นสามใช้ช้อนกลางในการรับประทานอาหารทุกครั้งสี่ล้างหมั่นล้างมือด้วยสบู่ให้สะอาดและถูกวิธีห้าสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อต้องใกล้ชิดผู้ป่วยหรืออยู่ในที่ชุมชนที่มีคนจำนวนมากหกผู้ป่วยควรสวมหน้ากากอนามัยเมื่อต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่นและใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกตนเองทุกครั้งที่ไอหรือจามเพื่อไม่ให้เชื้อโรคแพร่กระจายไปสู่ผู้อื่นกินของร้อนใช้ช้อนกลางล้างมือบ่อยๆช่วยป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่สองโรคติดต่อทางโรคตาแดงโรคตาแดงเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสแต่คนละชนิดกันด้วยการใช้มือหรือผ้าที่สกปรกเช็ดหรือขยี้ตาการเล่นน้ำที่สกปรกนะเอามือไปจับตาเนี่ยทำให้ตาได้รับเชื้อโรคการติดต่อสามารถติดต่อกันได้ง่ายโดยการใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่นเช่นผ้าเช็ดหน้าอะไรพวกนี้อาหารอาการของโรค ตาแดง มีอาการระคายเคืองตา ปวดตา แสบตา มีขี้ตามาก ลืมตาไม่ขึ้น ถ้าโดนแสงแดดจะแสบตามากขึ้น ในรายที่เป็นรุนแรงอาจมีไข้ด้วย อาการเหล่านี้จะเกิดขึ้น หนึ่งถึงสอง วัน และเมื่อเป็นตาแดงที่ตาข้างหนึ่งอาจจะลามไปติดอีกตาอีกข้างหนึ่งได้ ถ้าเรามือไปปัดหรือไปขยี้โดนมัน การปฏิบัติตนเมื่อป่วยเป็นโรคตาแดง นะ ข้อหนึ่ง ให้พ่อแม่ผู้ปกครองพาไปพบแพทย์เพื่อทำการรักษาตาอย่างถูกต้อง สอง ล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอ ไม่ขยี้ตาหรือแกะเกาบริเวณตา เพราะอาการจะรุนแรงขึ้น สาม สาม นอนหลับพักผ่อน ให้เพียงพอและห่มผ้าให้ร่างกายอบอุ่น
แล้วผิดไปแล้วเนี่ยทายถูกแล้วเนี่ย
สี่ ระวังไม่ให้ตาโดนแสงแดดหรือฝุ่นละออง โดยใช้ผ้าก๊อซปิดตาข้างที่เป็น ไม่ให้โดนเชื้อโรคเพิ่มขึ้น ห้า และไม่ให้กระจาย การติด ห้า งดการใช้สายตาเป็นเวลานานๆ พักสายตาโดยการหลับตาเป็นระยะระยะ การป้องกันและการติดต่อและแพร่กระจายของโรคตาแดง หนึ่ง ล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอ ไม่ใช้มือหรือผ้าที่ไม่สะอาดเช็ดหรือขยี้ตา สอง ไม่ใช้สิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น และรักษาความสะอาดสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวของตนเองอยู่เสมอ เช่นเสื้อผ้า ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหน้าเนี่ยใช้ส่วนตัวนะ ป้องกันเชื้อโรคเข้าตา สาม ไม่เล่นหรือคลุกคลีกับผู้ป่วยโรคตาแดง สี่ ไม่เล่นน้ำในแม่น้ำลำคลองที่สกปรกเน่า ห้า ผู้ป่วยโรคตาแดงควรหยุดเรียนอยู่บ้าน และไม่คิดคลุกคลีหรือใช้ของร่วมกับผู้อื่น เพื่อป้องกันไม่ให้เพื่อนๆหรือคนที่อยู่ใกล้ชิดติดโรคตาแดง สองจุดสาม โรคไข้เลือดออก เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสนะ ไข้เลือดออก และติดต่อโดยมียุงลายเป็นพาหะนำโรคเป็นไวรัส และยุงลายเป็นพาหะ ซึ่งยุงลายมักจะหากินในเวลากลางวัน และกัดผู้ป่วยที่เป็นโรคไข้เลือดออก แล้วนำเชื้อไข้เลือดออกไปแพร่กับผู้อื่น นะ อาการของโรคไข้เลือดออก มีไข้ขึ้นสูงอย่างรวดเร็ว นานเป็นอาทิตย์เป็นหลายวัน เบื่ออาหาร ปวดศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน ปวดท้อง อาจมีจุดเลือดเล็กๆตามร่างกาย อาจถ่ายอุจจาระเป็นสีดำ หรือมีเลือดปนออกมาในช่วงระยะไข้ลด ไข้ลดจะมีเลือดปนออกมา ผู้ป่วยจะมีอาการกระสับกระส่าย มือเท้าเย็น รอบปากเขียว อาจมีอาการปวดท้องมาก ก่อนจะมีอาการช็อก และชีพจรเบาเร็วนะ ทำให้ช็อกความดันต่ำ การปฏิบัติตนเมื่อป่วยเป็นโรคไข้เลือดออก ข้อหนึ่ง หากมีไข้สูงติดต่อกัน สองถึงสาม วัน และมีอาการคล้ายอาการไข้เลือดออก ไม่ควรกินยาลดไข้เอง และควรรีบพบแพทย์ สอง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์และพักผ่อนให้เพียงพอ สาม ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด การป้องกันการติดต่อและแพร่กระจายของโรค ระวังไม่ให้ยุงลายกัดโดยไม่เข้าไปเล่นในที่มืดอับ อับทึบและในห้องที่มีมีมุ้งลวด ควรนอนกางมุ้งเสมอ สอง ทำลายแหล่งน้ำขังซึ่งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายในโรงเรียนบ้านโรงเรียนและชุมชน นะ ใส่เกลือหรือทรายเคมีอะเบตนะ เกลือหรือทรายเคมีอะเบตในภาชนะที่มีน้ำขัง เช่นแจกัน จานรองขาตู้กับข้าวเพื่อป้องกันยุงลายมาวางไข่ สาม ปฏิบัติตามมาตรการ ห้า ป ป อะไรบ้างของกระทรวงสาธารณสุข มีปิด มีเปลี่ยน มีปล่อย มีปรับ มีปฏิบัติ ปิดคือปิดฝาภาชนะที่มีน้ำขัง เช่นโอ่งน้ำ บ่อซีเมนต์ในห้องน้ำ สอง เปลี่ยนคือเปลี่ยนน้ำในภาชนะที่มีน้ำขังเสมอเพื่อป้องกันยุงลายวางไข่ เช่นแจกันดอกไม้ จานรองกระถางต้นไม้ สาม ปล่อย ปล่อยอะไร ปล่อยปลาหรือปลาเสาะเช่นปลาสอด ปลาหางนกยูงลงในภาชนะที่มีน้ำที่ไม่สามารถปิดฝาได้ เช่นอ่างบัวบ่อปลา ปลาหางนกยูง สี่ ปรับคือปรับสิ่งแวดล้อมภายในบ้านให้มีโปร่ง สว่างโล่ง เช่นตัดหญ้าที่รก ตัดแต่งกิ่งต้นไม้ เปิดหน้าต่างในบ้านให้สว่าง ปฏิบัติคือปฏิบัติการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายทุกๆเจ็ดวัน ปิดฝา เปลี่ยนน้ำ สาม ปล่อยปลา สี่ ปรับสิ่งแวดล้อมไม่ให้มืด ห้า ปฏิบัติกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายทุกเจ็ดวัน สองจุดสี่ โรคหัด หัดก็เกิดจากเชื้อไวรัสแต่คนละชนิดกัน เกิดได้ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่และเกิดได้ทุกฤดูกาล โดยเฉพาะฤดูหนาวจะมีการระบาดมากในฤดูหนาว โรคหัด การติดต่อสามารถติดต่อโดยการไอหรือจามรดกัน โดยเชื้อจะแพร่กระจายในน้ำมูกน้ำลายหรือเสมหะของผู้ป่วย การคลุกคลีกับผู้ป่วยจะทำให้ติดโรคนี้ง่าย อาการของหัดจะมีลักษณะคือหนึ่งมีไข้สูง มีน้ำมูกไหล และมีอาการไอร่วมด้วย แล้วมีผื่นคันบริเวณผิวหนังเหมือนหัดนะ สาม ตาแดง มีขี้ตามาก ไม่กล้าสู้แสงสว่าง สี่ คอแดงและเริ่มมีเม็ดขาวเล็กๆ เท่าหัวเข็มหมุดที่บริเวณฟันกราม ห้า มีผื่นขึ้นบริเวณใบหน้า จากนั้นจะลามไปตามตัวจนถึงแขนขาและเท้า ออกเริ่มจากใบหน้าก่อน หก ผื่นเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีคล้ำขึ้น ตัวลายมีลักษณะเป็นเม็ดเล็กๆคล้ายผด เจ็ด อาจเกิดโรคแทรกซ้อนคือปอดบวมได้ หูชั้นกลางอักเสบ อุจจาระร่วง สมองอักเสบ ตาแดงและไอ นะ การปฏิบัติตนเมื่อป่วยเป็นโรคหัด หนึ่ง เมื่อมีไข้ขึ้นสูงให้รับประทานยาลดไข้และเช็ดตัวบ่อยๆ เพราะอาจเกิดอาการชักได้ สอง นอนพักผ่อนมากๆ สาม ดื่มน้ำมากๆ เพื่อป้องกันภาวะขาดน้ำ สี่ รับประทานอาหารอ่อนๆที่มีคุณค่าทางโภชนาการ เช่นข้าวต้มโจ๊กนะ ห้า ใช้คาลาไมน์ทาผิวที่ลดอาการคัน หก อยู่ในที่ที่มีแสงสว่างน้อยเพื่อลดอาการระคายเคืองตา เจ็ด รับประทานยาตามที่แพทย์สั่ง วิธีป้องกันการติดต่อและแพร่กระจายของหัด หนึ่ง แยกผู้ป่วยและสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆจากผู้ป่วย สอง ไม่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยโรคหัดจนกว่าจะแน่ใจว่าหายแล้ว สาม เมื่อหายแล้วควรทำความสะอาดเครื่องนุ่งห่มที่นอนให้สะอาดอยู่เสมอ สี่ ดูแลรักษาร่างกายให้แข็งแรงด้วยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และพักผ่อนให้พอ สองจุดห้า โรคติดต่ออีสุกอีใสก็จากไวรัสอีกแต่คนละชนิดกัน ซึ่งทำให้เกิดโรคได้ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่ ตุ่มมันใสๆน้ำพองเนี่ยเขาเรียกว่าอีสุกอีใส สามารถติดต่อได้โดยการไอหรือจามหรือหายใจรดกันทางเดินหายใจละ การใช้สิ่งของร่วมกับผู้ป่วยหรือการสัมผัสร่างกายผู้ป่วย โดยเฉพาะตุ่มน้ำใสอาจจะทำให้ติดโรคได้ง่าย นอกจากนี้หญิงตั้งครรภ์ที่เป็นโรคอีสุกอีใสมีโอกาสติดต่อไปถึงทารกที่อยู่ในครรภ์หรือแรกคลอดทำให้เกิดการติดเชื้อที่รุนแรงในทารกได้ อาการของอีสุกอีใสเป็นโรคที่มีไข้เพียงไม่กี่วันก็สามารถหายได้เอง ตุ่มอีสุกอีใสจะเกิดขึ้นรุนแรงในไหน รุนแรงในวัยรุ่นและวัยผู้ใหญ่มากกว่าเด็ก จะตกสะเก็ดค่อยๆหายไปภายใน หนึ่งถึงสาม สัปดาห์หนึ่ง มีไข้ มีไข้ในเด็กจะมีไข้ต่ำ แต่ผู้ใหญ่มักมีไข้ขึ้นสูง สอง เบื่ออาหารอ่อนเพลียและปวดเมื่อยตามร่างกาย สาม มีผื่นแดงขึ้นทั่วร่างกายโดยเฉพาะใบหน้าและลำตัว เมื่อเริ่มมีไข้นะ พอเราเริ่มมีไข้ก็มีผื่น หรือหลังจากมีไข้หนึ่งวันก็มีผื่น สี่ ตุ่มนูนแดงกลายเป็นตุ่มน้ำใสๆ มีอาการคัน ต่อมากลายเป็นหนองและแห้งดำเป็นสะเก็ด การฉีดวัคซีนป้องกันโรคอีสุกอีใสในเด็กอายุ หนึ่งถึงสิบสอง ปีฉีดเพียงหนึ่งเข็มนะ หนึ่งถึงสิบสอง ปีฉีดเพียงหนึ่งเข็ม สำหรับอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปจะต้องฉีดสองเข็มห่างกันอย่างน้อยหนึ่งเดือน ซึ่งจากการศึกษาพบว่าภูมิคุ้มกันจากวัคซีนอยู่ได้ยาวนานถึง ยี่สิบ ปีนะ ทำไมถึงเรียกว่าอีสุกอีใสคะ เพราะบางทีตุ่มที่ขึ้นมามีหนองอยู่ข้างใน บางทีก็เป็นน้ำใสๆเรียกว่าอีสุกอีใสไงจ๊ะเด็กๆ ต่อมาการปฏิบัติตนเมื่อป่วยเป็นโรคอีสุกอีใส หนึ่ง เมื่อมีไข้ขึ้นสูงให้รับประทานยาลดไข้พาราเซตามอล สอง พักผ่อนอย่างเพียงพอและดื่มมากมากๆ สาม ดูแลผิวหนังให้สะอาดอยู่เสมอ สี่ ถ้ามีการคันมากๆควรใช้ยาคาลาไมน์แก้คันนะ ห้า ไม่แกะหรือเกาตุ่มเพราะจะทำให้ติดเชื้อได้ วิธีป้องกันการติดต่อและแพร่กระจายของโรค หนึ่ง ไม่เล่นคลุกคลีกับผู้ป่วยเพราะจะทำให้ติดโรคได้ สอง ดูแลรักษาร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอพักผ่อนอย่างเพียงพอ สาม ถ้าผู้ป่วยควรหลีกเลี่ยงการเข้าไปใกล้ชิดกับผู้ป่วยและปิดปากหรือจมูกทุกครั้งเมื่อจามหรือไอเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโรค สี่ ฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคอีสุกอีใส นะป้องกันได้ ยี่สิบ ปีฉีดที นักเรียนสำรวจอาการเจ็บป่วยที่ตนเองเคยเป็นแล้วติ๊กถูกเคยเป็นยังไงมั่ง เคยมีไข้มีตัวร้อนมีปวดหัวไหมมีไข้สูงไหมนะนักเรียนรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการของโรคติดต่อและตอบคำถามต่อไปนี้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกหน้าชื่อโรคที่ติดต่อกัน